ยอดขายของรถยนต์ไฟฟ้า BYD นี่น่ากลัวไม่ใช่ย่อยครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยถูกทางอีลอน มัสก์ผู้ผลิตเจ้าของของทาง Tesla นะครับรถยนต์ไฟฟ้าชั้นนำมีการสบประมาทเอาไว้ครับว่าทาง BYD เนี่ยจะก้าวขึ้นมาสู่ผู้นำตลาดเนี่ยน่าจะเป็นไปได้ยาก ในช่วงของหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับยอดขายของทาง BYD นี่น่าสนใจครับแทบจะหายใจรดต้นคอกับทาง Tesla เลยครับอย่างช่วงของไตรมาส 3 ที่ผ่านมาปี 2023 นี้ปรากฏว่ายอดขายนะครับของทาง Tesla เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 435,000 กว่าคัน BYD เนี่ยนะครับอยู่ที่ 431,000 กว่าคันครับขณะที่ยอดขายทั่วโลกตอนนี้เนี่ย BYD นะครับขึ้นมาเป็นอันดับ 4 แล้วนะครับอันดับ1เนี่ยก็นำโดยทางฝั่ง Toyota สัดส่วน Market Share อยู่ที่ประมาณร้อยละ 9.8% ครับส่วนขณะที่ทาง Volkswagen ครับก็อยู่ที่ 6.5% Honda ครับก็อยู่ที่ 4.9% BYD มาอยู่ที่ 4.8% ครับแล้วก็ Hyundai นะครับมาเป็นอันดับ 5 อยู่ที่ 4.3% ขณะที่ยอดขายในจีนฮะอันนี้ BYD นำขาดเลยครับมาเป็นอันดับ1นะครับอยู่ยอดขายอยู่ที่ประมาณ 230,000 กว่าคันครับส่วนแบ่งการตลาดเนี่ยนะครับ 11.98% อันดับ 2 ก็คือ Volkswagen อันดับ 3 Toyota อันดับ 4 Honda ทีนี้ถ้ามาดูเรื่องของการทำการตลาดถ้าเปรียบเทียบเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้า 2 แบรนด์หลักสำคัญที่ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำก็คือทาง BYD ของจีน Build Your Dream นะครับขณะที่ทาง Tesla ก็เจ้าของก็คืออีลอน มัสก์เนี่ยนะครับเขาก็มีแนวทางค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วก็แตกต่างจากทาง BYD เนี่ยเขาจะเน้นเรื่องของราคาที่ไม่แพงดีไซน์ที่สวยงามแต่ว่าทางฝั่งของ Tesla เนี่ยนะครับเขาก็เป็นผู้นำในตลาดรถยนต์ไฟฟ้ามาตั้งแต่ช่วงของการเริ่มต้นเลยซึ่งเขาเนี่ยบอกว่าแบรนด์ที่ดีไม่จำเป็นต้องมีการตลาดคำนี้น่าสนใจครับแล้วตัวของอีลอน มัสก์เองเนี่ยแทบจะไม่มีการทุ่มงบในการโฆษณาตัวของ Tesla เลยแต่ว่ามีการค่อนแคระกันครับว่าเอ้าทีนี้เนี่ยมีการลดราคาของตัว Tesla ในปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยต่อเนื่องจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปนำคำนวณเงินเนี่ยเอาไปใช้เรื่องของการโฆษณาจะดีกว่าไหมซึ่งข้อมูลนี้เนี่ยนะครับทาง Tesla ดูเหมือนว่าการเติบโตของยอดขายไม่เป็นไปตามเป้าหมายมากนักครับแกรี่ เบคผู้จัดการกองทุนชิคาโกฟันซึ่งเป็นแฟนตัวยงของ Tesla และถือหุ้นในค่ายรถ EV นี้เป็นอันดับ 1 หรืออันดับ 2 ในพอร์ตการลงทุนตั้งแต่เปิดกองทุนดังกล่าวให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว CNBC ครับว่าเขามองว่าช่วงนี้ Tesla กำลังเสียเงินกับการหั่นราคารถเพื่อรักษาการเติบโต ของยอดขายไปอย่างเปล่าประโยชน์นั่นเอง ขณะที่การเติบโตของ Tesla ในด้านยอดขายรถ EV และรถอเนกประสงค์ SUV ชะลอตัวลงครับ แล้วก็การเปิดตัวของรถกระบะรุ่น Cybertruck ก็ล่าช้าออกไปอย่างไม่มีกำหนด แบ็กยืนกรานนะครับว่า Tesla ควรละทิ้งอุดมการณ์เรื่องของการคัดค้านการจ่ายเงินซื้อแคมเปญโฆษณาผ่านสื่อใหญ่ที่ยึดถือมานานตั้งแต่มีการก่อตั้งบริษัทนะครับเป็นที่รู้โดยทั่วกันว่ามัสก์เนี่ยค่อนข้างที่จะต่อต้านการโฆษณามาโดยตลอดโดยเขาเคยโพสต์บนแพลตฟอร์ม X นะซึ่งเขาก็เป็นเจ้าของณเวลานี้บอกว่าเขาเนี่ยเกลียดการโฆษณาเราใช้เงินก้อนนั้นไปกับการทำให้ผลิตภัณฑ์ออกมายอดเยี่ยมจะดีกว่านั่นเองและดูเหมือนว่าความเห็นของแบ็คเนี่ยจะไปตรงใจกับคนจำนวนไม่น้อยซึ่งเป็นแฟนของทาง Tesla ครับบอกว่าการหั่นราคาลงมาแบบนี้เนี่ยสู้ไปใช้เรื่องของเม็ดเงินในการโฆษณาจะดีกว่าครับครึ่งหนึ่งของผู้ตอบแบบสอบถามกว่า 8,000 คนคิดว่า Tesla ควรเริ่มโฆษณาผลิตภัณฑ์ตัวเองเอาชนะตัวเลือกกลยุทธ์อื่นๆอย่างเช่นเรื่องของการลดราคาเพิ่มเติมและเพิ่มเทคโนโลยีใหม่ในรถระดับ High End รุ่นโมเดล S แล้วก็โมเดล X ด้วยขณะเดียวกันนะครับแรงกดดันอย่างน้อยก็เรียกกันว่าเป็นการสะกิดจากนักลงทุนโดยการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปีของ Tesla ในเมืองออสตินรัฐเท็กซัสเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา มัสก์ก็ประหลาดใจเล็กน้อยครับแต่ว่าเขาก็บอกว่ารับฟังนะสำหรับข้อเสนอแนะที่ว่ามาโดยการลดราคารถ Tesla คันละ 525 ดอลลาร์ทุกคันในปีนี้เนี่ยเทียบเท่ากับครึ่งหนึ่งของงบโฆษณาของ Netflix และหากลดราคาคันละ 1,000 ดอลลาร์ทุกคันก็จะเท่ากับงบโฆษณาทั้งหมดของ Netflix ผมเห็นโฆษณาพวกเขาอยู่ทุกที่แล้วทำไมถึงไม่โฆษณาสิ่งที่คุณบอกเราที่นี่ด้วยล่ะนี่เป็นหนึ่งในเสียงของผู้ประชุมผู้ถือหุ้นนะครับแล้วก็เป็นแฟนของทาง Tesla ด้วยที่เขามีการเสนอแนะมา ขณะที่ทางมัสเองเจ้าของบริษัท Tesla ก็อาจจะประหลาดใจกับคำถามเล็กน้อยแต่เขาก็เปิดรับไอเดียเรื่องของการซื้อโฆษณาด้วยเช่นกัน ทีนี้นับตั้งแต่จบการประชุมตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับไม่เห็นเลยนะไม่เห็นบริษัท Tesla เริ่มทดลองโฆษณาตามที่มัสได้มีการรับฟังมาแต่ว่ากลับไปทุ่มเงินกับกลยุทธ์การลดราคาครั้งใหญ่อีกหลายครั้งด้วยกันครับ ซึ่งทางนักวิเคราะห์จากบริษัทเวชบุชแดนไอซ์ก็มองว่าหากบรรดานักลงทุนเคยคาดหวังให้ Tesla ผลักดันเรื่องของโฆษณาครั้งใหญ่ก็อาจจะผิดหวังกับสถานการณ์ในวันนี้นะครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยทางอีลอน มัสก์ก็ยังคงเลือกที่จะหั่นราคาทีนี้ถ้ามาดูข้อมูลจากทาง Cox Automotive ระบุว่าราคาเฉลี่ยของรถ Tesla ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ ลดลงราวประมาณ 20% นับตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้ว ตัวเลขนี้เนี่ยไม่รวมค่าลดหย่อนภาษีของรัฐบาลกลาง 7,500 ดอลลาร์สำหรับรถแบรนด์ Tesla ภายใต้กฎหมายลดภาระเงินเฟ้อที่บังคับใช้ในปี 65 ครับทาง ICE ก็มีการคาดการณ์ว่าการหั่นราคาหลายครั้งในรอบที่ผ่านมาทำให้รายได้ของ Tesla ยิ่งลดน้อยลงเรื่อยๆ โดยการปรับลดราคาตัวของ Tesla รอบล่าสุดที่ประกาศในเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็จะทำให้บริษัทเสียต้นทุนถึง 2,000 ล้านดอลลาร์ต่อปีและเรียกร้องให้มัสก์ทบทวนว่าการใช้เงินไปกับการลดราคาคุ้มค่ากว่าการลงทุนโฆษณาหรือไม่ นี่ก็เป็นแนวทางกลยุทธ์เรื่องของการบริหารจัดการการตลาดของแต่ละฝั่งที่มีความแตกต่างกันไปนะครับแต่ถือว่าเป็นโจทย์ใหญ่ของทางอีลอน มัสก์นะครับในการที่จะพา Tesla ไปสู่ผู้นำตลาดต่อเนื่องไปนั่นเองนะครับ